ห้วยก็ลองมึงแล้วว่าสิแทงเขาบ่
โอ้ยข้อยก็อยาก
เจ้าอมไว้ ตัวนี้ใบมันหลุดสร้างมันตัวนี้
อมไว้
เออเจ้าอมไว้
อมไว้นี่แทงบ่เข้าเลย
เออเอา อม มา
อ้อ โอ้ยใครแน่แต่ฝนตกมาใหม่พอได้มีหญ้า ปงขึ้นมาให้งัวได้เล็ม พุ่นนะหน่อยๆกินหญ้าก็เป็น เลี้ยงงัวก็ฮักงัวเลี้ยงหมาก็ฮักหมาเนาะคนนี่ก็ได้ อืม เอ้าเหยียบเสื้อเจ้าของล่ะ นางงาม
เอาปิด เอา น่ะสาวตัวนี่ มึงก็น่า ตัวน่ะสาวเต็กก็น่ามื้อนี้เมียบ่อยู่ ตัวเบิ่งก็น่าจักดอก นั่งยังล่ะน่ะสาวผู้เดียว
นั่งเบิ่งงัวกินหญ้านี่แหละนี่
นั่งงัวกินหญ้า
เออผุนหญ้าปงมาใหม่
โอ้งัวน้อยเจ้าออกไม้งามเนาะ
เออ
งามเกินกับเจ้าวะ
โอ้ย อันแม่นย่องขึ้นแม่นว่าเลยนี่
เออก็อีหลีตัวเนาะ
โอ้ย ก็งามแล้วเนาะ
อืมข่อยว่าสิให้เจ้าลองของให้แหน่จักหน่อย
ของอีหยังอีก
นี่ข่อยได้มาใหม่
อีหยังล่ะพี่อ้าย อีหยังล่ะข้อยคือบ่เคยเห็นจังซี่
อันนี้ ว่านตัวใหม่ เอามาจากป่าผีประสา
เว้ย คือว่าเป็นตาย้านแท้
มันก็บ่เป็นตาย้านดอกเพิ่นว่ามันมันขลังอีหลีแต่เพิ่นว่า
ว่านอีหยัง
แทงบ่เข้า
แทงบ่เข้า
เออว่าแทงบ่เข้า
โอ้ยข้อยบ่เชื่อเจ้าดอก
บ่เชื่อ
เออ
ข่อยก็บ่เชื่อคือกันแล้วก็สิให้เจ้าลองให้นี่
ลองแนวใดเอ้า
ฮะ
ลองจั่งใด
ห้วยก็ลองมึงแล้วว่าสิแทงเข้าบ่
โอ้ยข้อยก็อยาก
เจ้าอมไว้ ตัวนี้ใบมันหลุดสร้างมันตัวนี้
อมไว้
เออเจ้าอมไว้
อมไว้นี่แทงบ่เข้าเลย
เออเอา
เอ้า
อม มา
อ้ออ้า อ้าย
เด้ออันเด้ออันเนมันกันตนตนมนกันตาวันจาบริยันตอนตอนมันกันเออเบิ่งบัม เบิ่งบัมเปิดเบิ่งบัมเปิดนักเป็นลำ จึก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 
ใส่จะว่ามันแทงบ่เข้าฮะ
ฮะ
ใส่จะว่ามันแทงบ่เข้าแล้วเฮ็ดอีหยังสิเขาคักๆกันนี่
ข่อยลองมึงซื่อๆว่ามันเข้าบ่เข้า
โอ้ย
มันก็ ก็ลองมึงเนาะก็อยากฮู้เนาะ เจ้าก็สิมาโทษแต่ข่อยข่อยข่อยยังว่าคนมักลองของซื่อๆ
โอ้ย
เออ ไปก่อน
แล้วสุหาแนวมาให้ลองอีกเด้อนี่เด้อ ปานนี้ว่าแทงบ่เข้า เอาจนหมดเหือหมดแห้ง วะ สร้างเป็นแท้พี่อ้ายก็ได้